เออ ไผว่าหดผักให้เช้านี่ เออ แต่จ่อยหดให้แต่คืนนี่พี่น้อง ผักกาดเผื่อใหญ่กินสิเบิดแหละ ทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง หอมเปรย์ข่อยขึ้นงามอีหลี ผักกาดนั้นเอาสิหว่านใหม่ พี่น้อง ทุกอย่าง เขาขนมาพี้เบิดพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขนไปฝากเฮือนพี่น้องเขาเจ้าเนี่ยอยู่บ้าน ขนมาพี้นำ ขายออกนำ สัตว์สาวาสิ่งกะ งัวพี่สะใภ้พี่น้อง มื้อก่อนขนเครื่องขนของ บัดนี้ขนงัวออกมา ขายพร้อม ขายพร้อมขนมาไว้นำพี่น้อง เอาจริงเอาจังแล้วนี่เนาะ จักโตเขาขายนะ สี่บ่ ห้าพู้น ป๊าดโต เออ งามอีหลี บ่แม่นแม่ม่านบ่นี่แม่ เออ ป๊า เขาขายตั้งห้าโตพู้น ใช่ หาหั่นน่ะ แซงว่าสิขายสองแม่
สองแม่มันก็มีลูกมัน
เออ
มันก็เป็นสี่ก็เป็นห้า ทั้งแม่สี่ตัวนั้น
ป๊า ใช้ตัวเขาป้าน่ะ สามตัวนี้
เออ งัวแม่ดำน้อยนะ
ตัวนี้เอามาฝากไว้สามตัวพี่น้อง ขายอีกห้าตัว โอ้ย เขาเอาจริงไงนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เขาเอาจริงเลยงัว สัตว์สาวาสิ่งก็ขาย ไป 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 โอ้ สงสัยเขาสิบ่ขึ้นมาเฮ็ดนาดีเนาะ เขาลงทุนปานนี้แหละ รอลุ้นเบิ่งพี่น้อง โต แน่ แนมนำหมู่พะวออยู่ เขาครอบเขาบอกอยู่บ่ พอชนเข้าละงัวนี่นะ เนาะ สิได้ชนเข้างัวให้เขาอีกแล้วนี่นะ ยังพันสบายดี เดะอีหมด โอ้ย อีกุมารทองเอ้ย
เอาแม่ลูกเจ้ากะ
โดยลูก ขี้เดียด สบายดี รถเขาสิลีดคอพุ่น อย่าเหยียบรถเขาก็แล้วกัน บ่มีเงินจ่าย
เงินจ่ายให้เขาแล้ว อย่าไปเหยียบรถเขานะ ไป
ออกมาหมด ออกมาไว้ เอากลัวพ่อมึงว่ามันนะหมด อย่าเล่นให้รถได้ ขายงัวตั้งห้าตัวพี่น้อง แล้วก็มาฝากอีกสามตัว ฝากลงนี้
กกหางามๆ โตเท่าใดเนาะ
คือบ่ซื้อเอา
2-3 พันหนึ่งบ่จัก
คือบ่ซื้อเอา
ว่าหั้นแล้ว
ครับ
บ่จัก
เออ อย่ายู่ก้นแม่หมู่ คันแม่ล้มหน้าคุบเบิ่งนี่ ปู้เนาะ พี่น้อง ถ้าเบิ่งบัดเขาขนเครื่องออกมาอีกเด้อเพียงเด้อ เขาสิไปอีหลีได้นี่นะ เจ้าเขามาอีกแล้ว วันที่ 13 เดือนหน้า มื้อนี้กับวันที่ 13 14 เลยพี่น้อง โอ้ย งัวก็งามๆ มันนะ แม่นี่งามอีหลี ใจหายพี่น้องเอ้ย อัน <laughs> เขาสิไปอีหลีก็คิดฮอดเขาได้ เวลาเมือบ้านนะก็พอได้ว่าพ่อเขาลงไปหาบักนาย ไปหาบักหำ บัดเขาบ่ไปแล้วก็มิดอิ่มสิมแล้วบัดเขาไปแล้วก็มิดอิ่มสิมแล้วบัดนี้พี่น้อง ขายงัวขายหม้อแล้ว งัวก็เอามาออกมาฝากอยู่พี้ ให้มันลึงหมู่ลึงคู่พี่น้อง เผื่อเขาไปเนาะ เครื่องของก็ถ้าน้องโมมาแต่ซ้ำดอกหมากพริก ซื้อถุงดาวเทียมมาใส่แล้วจั่งสิเอาออกมาอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เขาขายงัวแล้วเขาก็เตรียมไปเบิดครัวเฮือน ยกครัวไปเลยพี่น้อง ไปทำงานอยู่ไทย เขาสั่งให้สีข้าวสีน้ำแล้วเด้นี่ ข้าวน้ำเขาก็สิสีไปคือกัน ข้าวเขาก็ออกมาพี้แต่เหิงแล้วพี่น้อง ข้าวงัวขายนำ เอาไว้พร้อมแล้วก็ เครื่องของ เครื่องเฮือนของซานก็ออกมาฝากพี่น้อง คันป้าอยู่เฮือนคนบ่อยู่นั่น เขาเจ้างัด เขาเจ้าแงะ เขาเจ้าลัก คันบ่อยู่เดือนหนึ่งก็สมเดือนหนึ่งเบิดได้พี่น้อง สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง หลังจากเขาไปแก่งัวมาพี่น้อง เฮาก็สิมาสืบต่อเนาะพี่น้องเนาะ ปัดเฮือนปัดซานก่อน หน้าตาบ่แจ่มบ่ใสดอกพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง หน้าตาบ่สดชื่นเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งท้อง มีเรื่องบ่สบายใจพี่น้อง แต่กะฮู้คนเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ต้องโทษตัวเองอีกเนาะ เฮาก็บ่ได้โทษคนอื่นพี่น้อง โทษตัวเฮาเอง เฮาเฮ็ดดีที่สุดได้แต่ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ บอกบ่ได้เด้อพี่น้องว่าเป็นหยัง อีเอ๋มันเป็นบ้าอิหยังมาถ่ายคลิป มันบ่บอกว่าเป็นหยัง มันมีแต่มาไห้ ว่าบ่พี่น้อง แล้วแต่สิเว้าหั้นแหละเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหยังดอก มีแต่เสียใจพี่น้อง เสียใจกับการกระทำของตัวเองเนาะ ที่ไร้ความคิด ขาดสติ หากแต่มันก็เอาคืนมาบ่ได้นั่นแหละพี่น้อง อกหักพี่น้องเอ้ย ถืกคนที่ฮักถิ่มไป หากบ่แม่นผัวพี่น้อง ถืกคนที่ฮักถิ่มไปหากบ่แม่นผัว ย้อนโตเฮาเองพี่น้องเอ้ย ถิ่มไปก็ย้อนโตเฮาเอง บ่ได้โทษคนอื่นเนาะ มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ มีแต่แจ้งข่าวให้เขาเอื้อยไพร่หั้นแหละ เขาสิไปไทยเบิดแล้ว ขายงัวขายหมูเบิดแล้ว จักมันเป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย มันมาไห้ถูปัดเฮือนปัดซานให้เบิ่งอยู่ มีเรื่องกลุ้มใจทุกข์ใจเครียดที่บอกมาบ่ได้พี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง สิฮ้ายสิว่าเฮาแนวใดก็ว่าเนาะ เฮาสิได้อำลาพาจากพี่น้องเด้อ พ้อกันอีกคลิปใหม่ อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง